มีการแถลงออกมาแล้วสำหรับจีนนะ วัคซีนของจีนนะถูกโจมตีอย่างหนักอันดับ1โควิด -19 ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาบางวันมีคนป่วยถึง 250,000 รายมีคนตายถึง 4,500 คนในสหรัฐอเมริการะลอกหนักเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากที่มีการชุมนุม ในสหรัฐอเมริกาและก็บุกรัฐสภาเป็นจุดที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ค่อนข้างจะมากอีกระลอกหนึ่ง ในไทยกำลังเข้าสู่ระลอกที่2ในประเทศอื่นๆเนี่ยนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเข้าอยู่สู่ระลอกที่3ส่วนจีนเข้าสู่ระลอกที่4ในสหรัฐอเมริกาก็หลายสิบระลอกแล้วไม่ใช่รอบที่10นะหลายสิบระลอกแล้ว นะครับสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนว่าทรัมป์ไม่ยอมแน่ๆเหตุการณ์ความวุ่นวายในการสาบานตนของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะของโจไบเดนเนี่ยนะครับที่ จะเกิดขึ้นคงยากที่จะเกิดความสงบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของโควิด -19 ที่กำลังระบาดอย่างหนักไปทั่วโลก จาก 92 และก็ 93 ล้านตามลำดับแล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ในสหรัฐอเมริกาก่อนนะเดโมแครตเมิน เพน ใช้ท่าทีวางเฉยเร่งลุยถอดถอนทรัมป์นะครับ ไม่สำนึกแก้ตัวพลวันนะครับไม่เกี่ยวกับม็อบที่ทำการโจมตีรัฐสภา นะครับทรัมป์นะฮะก็บอกว่าพาดหัวบอกว่าไม่สำนึก ยัน ไม่ได้ปราศัยปลุก ม็อบบุกรัฐสภาขณะที่เหล่าบรรดาทหารใหญ่ร่อนเอกสารประณามเหตุการณ์ดังกล่าวประเมิน ละเมิดรัฐธรรมนูญด้านเดโมแครตเดินหน้ากระบวนการถอดถอนทรัมป์ในสภาล่างเต็มสูบ หลังเพนไม่เห็นด้วยกับการใช้ นะครับบทบัญญัติแก้รัฐธรรมนูญพุทธศักราช รัฐธรรมนูญที่ 25 นะครับ ปลดประธานาธิบดีที่ถูกรุมโจมตีจากทุกภาคส่วนรวมถึงภายในรีพับลิกันกันเองที่มีสมาชิก ระดับแกนนำบางคนออกปากว่าความผิดครั้งนี้ร้ายแรงถึงขั้นมีการถอดถอน นะครับซึ่งสภาวะเศรษฐกิจหลังจากที่มีการถอดถอนทรัมป์จากสภาล่างผ่านไปนะสิ่งที่ตามมาก็คือราคาน้ำมันลงกังวลสถานการณ์โควิด -19 หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในกรอบแคบๆทองคำก็ปรับขึ้น นะครับราคาน้ำมันขยับลงท่ามกลางความกังวลนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่พุ่งสูงขึ้นทั่วโลก จะกระทบอุปสงค์พลังงานส่วนวอลล์สตรีทปิดในกรอบแคบๆจับตาสภาคองเกรส เริ่มพิจารณาถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับความตึงเครียดทางการเมืองในวอชิงตัน ผลักทองคำปรับขึ้น อย่างรวดเร็วนี่คือเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ ที่ปรากฏว่าสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกามีมติถอดถอนทรัมป์เป็นหนที่2นะครับปลุกระดม มวลชนบุกสภาคองเกรส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาลงมตินะครับ232 ต่อ 197 ถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีตามข้อกล่าวหายุยงปลุกปั่นให้ก่อเกิดกบฏนะครับไม่ถึงสัปดาห์หลังฝูงชนม็อบ สนับสนุนบุกเข้าทำการโจมตีอาคารรัฐสภาทำให้ทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกถอดถอนถึง2ครั้งด้วยกัน สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาซึ่งเดโมแครตมีเสียงข้างมากลงมติ332 ต่อ 197 ตามหลังนะครับเหตุจู่โจมครั้งนองเลือดนะครับเสียเลือดเสียเนื้อต่อประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกา โดยมีสมาชิกรีพับลิกันถึง10คนหันไปร่วมกับเดโมแครตในการยกมือสนับสนุนถอดถอนทรัมป์นะครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการลงมติถอดถอนนี้ รวดเร็วเป็นกรณีพิเศษ คงไม่อาจทำให้ทรัมป์พ้นจากเก้าอี้ก่อนสิ้นวาระดำรงตำแหน่ง4ปี ก่อนประธานาธิบดีโจไบเดนจะเข้าพิธีสาบานตน นะครับ ด้วยมิตคอนเนลแมคคอนเนลนะครับผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภารีพับลิกันปฏิเสธเสียงเรียกร้องของเดโมแครตที่ขอให้วุฒิสภาเปิดประชุมฉุกเฉินเพื่อเริ่มพิจารณาการถอดถอนทรัมป์ในทันที นะครับแมคคอนเนลเปิดเผยว่าวุฒิสภาเริ่มพิจารณาถอดถอนทรัมป์ในสัปดาห์หน้าหลังจากสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาจะส่งมอบบทบัญญัติการถอดถอนมาแล้วโดยแมคคอนเนลบอกว่าไม่มีการเริ่มการพิจารณาใดๆจนกว่าวุฒิสมาชิกจะมีกำหนดกลับเข้าสู่สมัยการประชุมนะครับในวันที่ 19 มกราคมหรือ 1 วันก่อนการสาบานตน นะครับของโจไบเดนอย่างไรก็ตามการพิจารณาจะเดินหน้าต่อไปในวุฒิสภาแม้ว่าทรัมป์ จะหมดวาระการดำรงตำแหน่งไปแล้วก็ตาม นะครับสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกาลงมตินะครับผ่านบทบัญญัติถอดถอนตามข้อกล่าวอ้างอย่างเป็นทางการว่าทรัมป์ยุยงให้ก่อเกิดกบฏโดยมุ่งเน้น ไปที่คำปราศัยปลุกปั่นของผู้ที่พูดกับบรรดาผู้สนับสนุนหลายพันคนนะครับไม่นานก่อนที่ฝูงชนฝักใฝ่ บุกจู่โจมอาละวาดในรัฐสภาอย่างไรก็ตามแกนนำของ เหล่าทัพนะผู้นำเหล่าทัพนะก็ประณามการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่เอาด้วยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับภาพบาดใจฮะซึ่งเป็นภาพที่ทหารนอนเกลื่อน รัฐสภาราวกับเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น กำลังพลจากกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมินะครับหลายร้อยคน นะครับ เดินทางมาที่รัฐสภาของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นครั้งแรกที่ทหารปักหลักค้างคืนณที่ทำการแห่งนี้นะครับ นับตั้งแต่คราวเกิดสงครามกลางเมืองในช่วงทศวรรษ 1860 นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่เป็นกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิซึ่งพร้อมรบ นะครับกำลังนอนอยู่บน พื้นนะครับ ทุกทั่วหัวละแหงของอาคารรัฐสภาจำนวนมากพร้อมปืนไรเฟิลจู่โจมอยู่ข้างเคียงกาย นะครับกองกำลังประจำกาย และหลับนอนในรัฐสภานะครับหลังจากได้รับ การร้องขอนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับโดยเวลาคาดหมายว่ามีกองกำลังพิเศษพิทักษ์มาตุภูมิอย่างน้อย 20,000 นายอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีท่ามกลางความกังวลที่มากขึ้นต่อภัยคุกคาม นะครับและก็การจลาจลซึ่งปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเมืองหลวงของเขา ในขณะที่ทีมดำน้ำ นะครับของอินโดนีเซียก็กลับมาค้นหาเหยื่อศรีวิจารยาแอร์นะและก็กล่องดำเพิ่มเติม สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทีมนะครับนักประดาน้ำอินโดนีเซียกลับมาค้นหาร่างของผู้ เสียชีวิตนะทั้งหมด 62 คน นะครับบนศรีวิจารยาแอร์ต่อและกล่องดำตกที่ทะเลชวา นะครับซึ่งเจอไปแล้ว1กล่องนะกำลังค้นหาที่เหลือแล้วก็ค้นหาซากศพที่สูญหายไป ใน ฮ่องกง ปรากฏว่าตอนนี้ขุดรากถอนโคนนะครับฮ่องกงจับอีก11คนฐานช่วยเหลือนักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยหลบหนี ตำรวจฮ่องกงทำการจับกุมอีก11รายนะครับฐานต้องสงสัยทำการความผิดเกี่ยวกับให้ความช่วยเหลือกลุ่มนักเคลื่อนไหวประชาธิปไตย12คน ที่พยายามนั่งเรือหลบหนีไปยังไต้หวันเมื่อปีที่แล้วแต่ถูกสกัดกั้นได้เสียก่อน สื่อมวลชนท้องถิ่น รายงานนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำนักข่าว RTHK รายงานว่าผู้จับกุมประกอบไปด้วยชาย8หญิง3นะครับอายุ 18 ถึง 72 ปีโดยในนั้นรวมไปถึงดานิเอล วองทนายความที่เคยพยายามช่วยเหลือ 12 คนที่ถูกจับกุมตัวในจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน นะครับวอง เขียนบน Facebook ว่าตำรวจมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในเวลา 6 นาฬิกาอย่างไรก็ตาม ตำรวจบอกกับรอยเตอร์พวกเขายังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล ยังไม่สามารถแสดงความคิดเห็นตอนนี้ได้สื่อมวลชนท้องถิ่นระบุว่าคนเหล่านี้ถูกจับกุมต้องสงสัยให้การช่วยเหลือพลเมืองในฮ่องกง จำนวน 12 คน นะครับที่ เผชิญข้อกล่าวหาต่างๆเกี่ยวกับการประท้วงต่อรัฐบาลในเขตปกครองตั้งแต่ปี 2019 ในความพยายามหลบหนีเมื่อปีที่แล้วเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมศาลจีนพิพากษา ลงโทษจำคุก10 ปี1ใน 12 คนนะครับรวมแล้วทั้งหมด12 คนระหว่าง7 เดือนกับ3 ปีฐานข้ามแดนผิดกฎหมายในคดีที่ดึงดูดความสนใจจากนานาชาติก่อความกังวลเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติ นักเคลื่อนไหวฝักใฝ่ประชาธิปไตยที่เรียกร้องเปลี่ยนแปลงการปกครองของฮ่องกงถูกจับเรียบ ตอนนี้สำหรับฮ่องกง สื่อนอกครับ มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยว่ากาชาดของไทยกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่เรียกว่าขาดเลือดอย่างหนัก นะครับถึงขั้นวิกฤตนับตั้งแต่ก่อตั้ง ขึ้นมานะครับเนื่องจากโควิด -19 คนกลัวที่จะมีการบริจาคเลือด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านะฮะ กาชาดไทยเนี่ยมีการวอนขอประชาชนนะครับเข้ามาบริจาคเลือดหลังเกิดวิกฤตการขาดเลือดขั้นต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ กระทบโรงพยาบาลไปทั่วประเทศ นะครับหลังคนไม่ยอมไปบริจาคเพราะกลัวโควิด -19 สภากาชาดก็ได้ออกแถลงยืนยันไม่มีบุคลากรติดโควิด -19 ตามที่มีข่าวลือ นะครับก็ โดยการแถลงการของศูนย์โลหิตแห่งชาติกาชาดกล่าวว่าศูนย์ไม่มีเลือดเพียงพอสำหรับโรงพยาบาล 340 แห่งทั่วประเทศ ทางศูนย์ได้เรียกร้องผ่านทางโซเชียลมีเดียขอให้ประชาชนมาทำการบริจาคเลือดนะกาชาดก็ยืนยันว่ายังคงรักษามาตรการความเชื่อมั่นนะในสถานที่ปลอดภัย มีการควบคุมดูแลรักษาอุปกรณ์นะครับ สุขอนามัยของผู้บริจาคโลหิต นะครับและบุคลากรที่ปฏิบัติงานเชื่อว่าทุกหน่วยงานนะครับไม่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดโควิด -19 ฮะ ซึ่งก็มีศูนย์ที่รับประมาณ 12 แห่ง ในขณะที่ยุ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ร้องระงับวัคซีนของแอสตรานะครับกังวลมีประสิทธิภาพนะครับแค่ 62% นะครับบรรดานักวิทยาศาสตร์ในออสเตรเลีย นะครับเรียกร้องให้มีการระงับวัคซีนโควิด -19 ในของแอสตราเซเนกาอ้างข้อมูลเมื่อเร็วๆนี้ ก่อข้อสงสัยนะครับประสิทธิภาพของวัคซีนในการสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 เหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ ชี้ถึงข้อมูลผลการศึกษาซึ่งเผยแพร่ใน Lancet นะวารสารด้านการแพทย์เมื่อเดือนที่แล้วพบว่าวัคซีน ที่ร่วมมือพัฒนาระหว่างสหราชอาณาจักรกับสวีเดน ซึ่งต้องฉีด เต็มจำนวน 2 โดสมีประสิทธิภาพเพียง 62% ในการทดลองกลุ่มใหญ่ในสหราชอาณาจักรและบราซิลซึ่ง น้อยพอสมควรหากเปรียบเทียบกับวัคซีนของไฟเซอร์และ BioNTech ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า90%อย่างไรก็ตามออสเตรเลียได้จัดซื้อวัคซีนของแอสตราเซเนกาเรียบร้อยแล้วจำนวน53ล้านโดสนะครับมีเสียงเรียกร้องให้เลื่อนการจ่ายวัคซีน นะครับโดยประธานประชาคมออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เพื่อ ภูมิคุ้มกันวิทยาตั้งคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพของมันต่อการมอบ ภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่จีน พบผู้ติดเชื้อแล้วเสียชีวิตในจีนรายแรกในรอบ8เดือน นะครับจีนเป็นมีรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เสียชีวิต นะครับ รายใหม่เพิ่มอีก1คนนะครับถือว่าเป็นรายแรกในรอบ8เดือนสำหรับจีนในขณะที่ประเทศแห่งนี้กำลังต่อสู้เพื่อควบคุมไม่ให้เคสผู้ติดเชื้อกลับมาพุ่งอีกรอบและกำลังต้อนรับคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลกที่เดินทางไปถึงเรียบร้อย จีนสามารถควบคุมโควิด -19 ได้เป็นส่วนใหญ่หลังใช้มาตรการล็อกดาวน์อันเข้มข้น นะครับตรวจเชื้อหมู่และจำกัดการเดินทางแต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะก็มีการล็อกดาวน์ในจีนในบางมณฑลของจีน นะครับ เรื่องของซีโนวัคนะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่บอกว่าไม่มีคุณภาพแถลงปกป้องวัคซีนยันความปลอดภัยมีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพขณะที่สาธารณสุขไทยยังคงแผนจัดซื้อแต่ขอดูข้อมูลนะครับรายละเอียดนำมาพิจารณา ชิโนวัคฮะไบโอเอ็นเทคนะครับซึ่งเป็นของจีน นะครับทดลองวัคซีนโควิด -19 ของตัวเองและยืนยันว่ามีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพ นะครับหลังจากคณะวิจัยของบราซิลออกมาเปิดเผย ข้อมูลทางคลินิกระยะสุดท้ายซึ่งแสดงว่าวัคซีนมีคุณภาพต่ำกว่าที่เคยประกาศกันเอาไว้มาก ขณะที่สาธารณสุขไทยบอกว่าได้ข้อมูลทางชิโนวัคโดยตรงแล้วเนื่องจากทดลองมีรายละเอียดที่ต้องนำมาพิจารณาจึงจะทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด สำหรับตอนนี้ยังคงแผนเดิมต่อไป นะครับ อินเวตตงฮะประธานชิโนวัคไบโอเอ็นเทคนะครับกล่าวในการแถลงข่าวว่าผลการทดลองคลินิกระยะที่ 3 ซึ่ง กระทำกันในหลายๆประเทศเพียงพอแล้วนะครับสำหรับข้อพิสูจน์ว่าวัคซีนของบริษัทที่ชื่อว่าชิโน โคโรนาแวคนะครับมีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่ดีในการทดลองทั่วโลกเขาย้ำว่า นะครับแม้ประเทศต่างๆจะใช้วัคซีนจากล็อตเดียวกับการทดลองของพวกตนทว่าแต่ละประเทศไม่ได้ใช้ระเบียบวิธีในการทดลองที่เหมือนกัน นะครับ ข่าวจากบราซิลนะบอกว่าผลการทดลองแสดงให้เห็นว่า ประสิทธิภาพของ โคโรนาแวคอยู่ในประสิทธิภาพสูงกว่า 50% นิดเดียวนะครับก็อยู่ที่ 51% ได้ทำให้มาเลเซียสิงคโปร์ซึ่งต่างทำสัญญาขอซื้อ ไว้กับซิโนแวคนะครับออกมาแถลงนะครับว่าพวกเขาขอข้อมูลเพิ่มเติมจากบริษัทแดนมังกรรายนี้ เรื่องความมีประสิทธิภาพก่อนที่จะอนุมัติให้ใช้ได้ในประเทศและซื้อวัคซีนตัวนี้มาขณะเดียวกันผลการทดลองวัคซีน ในโคโรนาวัคค่อยๆได้รับการเปิดเผยทีละน้อยก่อให้เกิดความกังวลว่าบรรดาวัคซีนที่พัฒนาในกลุ่มผู้ผลิตของจีนอาจจะไม่ได้ถูกตรวจสอบอย่างละเอียด จากภายนอกเช่นวัคซีนอื่นๆของยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับข้อมูลของบราซิลได้มีการเผยแพร่ออกมานะครับ ในเวลาเดียวกับอินโดนีเซียกำลังดำเนินการโครงการฉีดวัคซีนในอินโดนีเซียประธานาธิบดีวิโดโดเป็นกลุ่มแรกที่รับการฉีดวัคซีนด้วย วัคซีนของโคโรนาแวคของชิโนแวคนะครับ มาเลเซียระบุนะครับบอกว่าจะเดินหน้าซื้อนะครับวัคซีนตัวนี้ของจีนต่อไปนะครับสร้างความพึงพอใจให้แก่หน่วยงานกำกับนะครับ ตรวจสอบของ มาเลเซียในเรื่องมาตรการความเข้มและความปลอดภัยและด้านประสิทธิภาพ นะครับตอนนี้สาธารณสุขของไทยก็บอกว่าจะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนำมาทำการตรวจสอบและพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับประเทศไทยโดยภาพรวมตอนนี้ก็มีการแถลงออกมาแล้วสำหรับจีนนะ วัคซีนของจีนนะถูกโจมตีอย่างหนักอันดับ1โควิด -19 ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาบางวันมีคนป่วยถึง 250,000 รายมีคนตายถึง 4,500 คนในสหรัฐอเมริการะลอกหนักเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากที่มีการชุมนุม ในสหรัฐอเมริกาและก็บุกรัฐสภาเป็นจุดที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ค่อนข้างจะมากอีกระลอกหนึ่ง ในไทยกำลังเข้าสู่ระลอกที่2ในประเทศอื่นๆเนี่ยนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเข้าอยู่สู่ระลอกที่3ส่วนจีนเข้าสู่ระลอกที่4ในสหรัฐอเมริกาก็หลายสิบระลอกแล้วไม่ใช่รอบที่10นะหลายสิบระลอกแล้ว นะครับสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนว่าทรัมป์ไม่ยอมแน่ๆเหตุการณ์ความวุ่นวายในการสาบานตนของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะของโจไบเดนเนี่ยนะครับที่ จะเกิดขึ้นคงยากที่จะเกิดความสงบอย่างไรก็ตาม บทเรียนของสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้นหลังจากเคยเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆโดยภาพรวมสถานการณ์ของโลกในเรื่องของเศรษฐกิจดีขึ้น นะครับฟองสบู่จะแตกไหมทั่วโลกไม่แตกเพราะมีการป้องกันได้เป็นอย่างดีแต่สภาวะเศรษฐกิจนั้นตกต่ำทั่วโลกตกต่ำหมดนะยกเว้นประเทศไทยซึ่งถือว่าดีที่สุดในโลกแล้ว นะครับประเทศอื่นต้องล็อกดาวน์ประเทศต้องประกาศเคอร์ฟิวใน การระบาดระลอกใหม่หรือระลอกที่2ในประเทศไทยเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และเชื่อว่าปลายเดือนมกราคมนะครับจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด แล้วก็ประมาณ เดือนกุมภาพันธ์เราก็จะปรับกระบวนการในการ ล็อกดาวน์ที่จะลดระดับลงเรื่อยๆนะครับเพื่อเข้าสู่สภาวะปกติในที่สุด นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าวมหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักใต้อย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี